สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะเอาละค่ะนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่คนที่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับนะคะได้รับนะคะแล้วก็ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะมาค่ะค่ำคืนนี้เราทำ random ตั้งชื่อ random ว่าภพภูมินะคะที่เขาได้รับบุญกุศลกับคุณเขาอยากจะสื่อสารนะคะอยากบอกเล่ากล่าวขานกับคุณในเรื่องใดนะคะภพภูมินะคะที่คุณส่งบุญกุศลไปให้ไม่ว่าจะเป็นภพภูมิชั้นต่ำชั้นบนชั้นล่างนะคะเขาต้องการสื่อสารกับคุณในเรื่องใดอยากบอกกล่าวอะไรกับคุณในเรื่องใดณช่วงเวลานี้นะคะขออนุญาต โอเคค่ะนะคะภพภูมินะคะที่คุณส่งบุญกุศลไปให้เขานะคะเขาอยากบอกกล่าวอะไรคุณนะคะณช่วงเวลานี้นะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณหรอคะนะคะมาค่ะมาดูนะคะสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ทุกคน โอ้โห 33นะคะ เหมือนคุณไปปลดปล่อยเขาเลข3ค่ะ Three of Swords และ Three of Cup นะคะ33ผลบุญที่คุณส่งให้เขาทำให้เขาได้หลุดพ้นนะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะสื่อสารเลข3เลข3ค่ะ33แม่หมอสับไพ่แล้วนะคะทุกคนนี่คือภพภูมินะคะทั้ง3แดนโลกธาตุมีนะคะ สวรรคภูมินะคะมนุษย์ภูมิแล้วก็นรกภูมินี่คือ3แดนโลกธาตุนั่นเองนะคะเขาจะสื่อสารกับคุณว่า สิ่งที่คุณ ส่งบุญไปให้เขาเขาได้รับเขามีความสุขมากนะคะแล้วเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะนี่คือสิ่งที่เขาบอกนะคะเขามีความสุขและนะคะเห็นไหมคะจากที่ไม่มีใครส่งอะไรให้เขาเลยคุณเป็นคนเดียวที่มีจิตวิญญาณในการเชื่อมโยงเชื่อมติดกับเขานั่นเองนะคะทุกคนนี่คือ3ดาบและ3ถ้วยนั่นเองนะคะในเวลานี้เขามองคุณเป็นแบบไหนนะคะ มาค่ะนะคะในเวลานี้เขามองคุณเป็นแบบไหน โอ้เขามองคุณนะคะเป็นเด็กนะคะเป็นเด็กไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ยังมองว่าคุณเป็นเด็กนะคะที่มีความทะเยอทะยานที่มีความมุ่งมานะไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาแม้ว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณจะติดขัดกับชีวิตบางสิ่งบางอย่างเขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความท้าทายตลอดชีวิตคุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ต่อให้โชคชะตาสู้มาแต่คุณก็สู้กลับยิ่งชีวิตคุณเจออะไรที่มันหนักหน่วง คุณก็ต้องสู้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณเป็นคนที่สู้นะคะ สู้ตลอดเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าได้เข็มขัดนี้คุณก็คือแชมเปี้ยนในการ <laughs> เป็นนักสู้แล้วนะคะทุกคน แล้วยังไงคะในเวลานี้เขามองคุณเป็นแบบไหน ทุกคนนะคะณในเวลานี้นะคะ เหมือนคุณนะคะกำลังจะได้เดินออกนะคะ คุณได้ปลดปล่อยเขานะคะ ให้เขาได้หลุดพ้น เขามองคุณและเขาก็รู้ว่าคุณนี่แหละนะคะ เตรียมตัวอีกไม่นานชีวิตใหม่ดาวดวงใหม่ หลังปีใหม่คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดี เพราะว่านี่คืออะไรคะ นี่คือดาวดวงใหม่และนะคะ สิ่งที่คุณกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้เขา คุณเห็นไหมคะ แผ่พลังบุญของคุณส่งให้เขาได้รับจากที่เขานะคะ ไม่เคยได้รับผลบุญนี้นำพาให้เขาไปสู่ดาวดวงใหม่ นั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ผลบุญที่คุณส่งให้เขาในทุกวันทุกห้วงเวลา เขาอาจจะมาในรูปแบบนกนะคะ นกอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาอาจจะมาในรูปแบบนกมาสื่อสารถึงคุณนั่นเองนะคะ และเขาก็ได้รับนะคะ ผลบุญที่คุณส่งให้และเขานะคะกำลังจะเดินทางไปอยู่ดวงดาวของเขานั่นเองนะคะ บางภพภูมินะ บางภพภูมินะคะ และตัวคุณเองชีวิตของคุณก็จะได้มีโอกาสพบกับสิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่นั่นเองนะคะ ปีใหม่แน่นอนค่ะ ทุกคนไฉไลกว่าเดิม คนใหม่แน่นอนค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ใครที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณจะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยนี่คืออะไรคะ Sheik of Coin Sheik ก็คืออันนี้เป็นไพ่ของดูไบนะคะ ชีคก็คือคนที่รวยที่สุดเป็นราชานั่นเองนะคะ ราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะทุกคน สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ดวงดาวดวงใหม่ชีวิตใหม่ของคุณ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะสวยขึ้นนะคะ คุณจะเด่นขึ้นนั่นเอง คุณจะแบบมีความพาวในตัว ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามองมาและสื่อสารให้คุณได้รู้นะคะ ดาวดวงใหม่นะคะ และเขาก็มีความสุขนะคะ ผลบุญของคุณที่คุณเติมให้เขาทุกๆห้วงเวลาเติมให้เขาทุกตลอด 20 ชั่วโมง ไม่ว่าเขาจะเป็นภพภูมินะคะ ด้านไหนก็ตามนะคะ เขาได้รับนี่คือสิ่งที่เขามาบอกคุณ ทุกคน Six of Coin นั่นเองนะคะ และนะคะการเงินของคุณที่มันเคยติดขัดที่มันเคยมีปัญหานะคะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ แต่ถ้าคุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว คุณอาจจะช่วยเหลือญาติพี่น้องของคุณก็ได้ เพราะว่ามันขึ้น King of Coin ชีวิตของคุณจะมีการเงินของคุณก็จะเข้ามานะคะ ยิ่งหลังปีใหม่ไปแล้วการเงินคุณจะเฟื่องฟูมากๆเลยค่ะนะคะ อดทนรอหน่อยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้โชคไม่ได้ลาภชีวิตใหม่นั่นคือเขาเรียกว่าช้าๆได้พาเล่มงามนั่นเองชีวิตคนเราจังหวะชีวิตไม่เหมือนกัน คุณได้ช้าแต่คุณอาจจะได้เยอะกว่าเหมือนสุภาษิตที่เขาบอกนั่นแหละค่ะต่อค่ะ นะคะ เจ็ดดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เขานะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าในสายตาของเขาที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เจ็ดดาบนะคะ ก็คือบางสิ่งบางอย่างที่นะคะ คุณส่งให้เขานะคะ เขาได้รับแม้เขาจะอยู่ในมุมมืด แม้เขาจะอยู่ในมุมมืด มุมอับอยู่กำแพงเห็นไหมคะ อยู่ติดกำแพงเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นสัมภเวสีหรือภพภูมิที่ไร้ญาติขาดมิตรต่างๆ เขาได้รับบุญกุศลที่คุณส่งให้นะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่กำแพง กำแพงไหนก็ตามนะคะ เมื่อคุณเดินผ่าน กายแห่งแสงบารมีของคุณนะคะ ที่คุณภาวนาสวดมนต์ตลอด แล้วคุณบอกว่าให้บุญกุศลเนี้ยตกถึงทุกคนตลอด 24 ชั่วโมงที่คุณทำอะไรก็ตามที่ทำเป็นความดีไม่ว่ากายวาจาใจ เขาได้รับหมดแม้แต่นะคะ สัมภเวสีไร้ญาติขาดมิตรที่อยู่นะคะ ติดกำแพงที่คุณเดินผ่าน เขาก็ได้รับเขาเห็นแสงออร่า เขาเห็นแสงสว่างจากคุณ นั่นเองนะคะ เขามาขอบคุณคุณนั่นเองนะคะ ที่คุณเหมือนคุณได้ส่งพลังนะคะ ที่เขาอยู่ในกำแพงนะคะ ส่งให้เขา เขาก็ได้รับอย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะ ทุกคน และไงต่อคะ เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะนะคะ เขาได้รับทุกคนนะคะ บางคนภพภูมิที่เขาอยู่ในระดับเป็นพรหมเป็นเทพแล้ว เขาได้รับและเขามีวิมานของเขาเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ และที่สำคัญคุณจงภูมิใจว่าคุณได้ แสงแห่งบารมีนะคะ ที่คุณแผ่ให้ภพภูมิทุกตัวทุกหมู่เหล่าทุกชาติทุกภพแม้แต่อยู่ในกำแพงเสียบสัมภเวสีไม่มีญาติอยู่บนท้องถนน เขายังได้รับแสงบารมีของคุณ นี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับเรานะคะ ต่อค่ะ นี่ค่ะ และเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกค่ะ ทุกคน อัศวินถือนะคะ อัศวินถือดาบนั่นเอง นี่คือเขาพุ่งทะยานมาเลย เขามารับบุญแสงแห่งบุญของคุณมันเจิดจรัสมากนะคะ ไม่ว่าคุณเดินทางไปที่ไหนใกล้ๆนะคะ ทุกคนที่ได้เห็นแสงบารมีของคุณ แสงแห่งบุญของคุณที่คุณเติมเต็มให้กับตัวเอง และส่งผลให้กับภพภูมิทุกภพภูมิ นั่นแหละค่ะ เขาได้รับ เขาเห็นแสงบารมีของคุณ เห็นแสงบุญของคุณ เขารีบวิ่งมารับเลยค่ะ นี่คือแสงแห่งบุญของคุณนะคะ ที่คุณมีอยู่ติดตัวตลอดทุกคน ถ้าคุณนะคะ นั่งสมาธิหรือนะคะ สวดมนต์ทุกวัน แสงบารมีคุณจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแสงเวลาคุณเดินไปไหนเนี่ย มันจะมีแสงออร่าแสงบารมี แน่นอนคนอาจจะเดินไม่เห็น แต่ว่านะคะ แสงของคุณอาจจะไปช่วยคนที่เขาโดน ทุกข์ระทมนะคะ เป็นมนุษย์นี่แหละค่ะ ทุกข์ระทมหรือว่าเขาชีวิตติดขัด แสงแห่งคุณนี่แหละค่ะ แค่เดินผ่าน สิ่งชั่วร้ายในตัวเขาก็ได้หลุดพ้นออกไปด้วย นี่คือบุญบารมีครั้งใหญ่ของคุณนั่นเองนะคะ แสงแห่งบุญบารมีของคุณ ที่แผ่ไปให้แม้กระทั่งมนุษย์กับภูมิ คือมนุษย์ด้วยกันนี่แหละค่ะ ที่ชีวิตเขาติดขัด เขาก็ได้รับแสงจากคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรของเขาก็ได้เห็นแสงบารมีกับคุณ มันเป็นเหมือนช่วยมนุษย์ด้วยกัน นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะ แล้วอะไรล่ะคะ ชีวิตนะคะ เขาอยากจะสื่อสารว่านะคะ แสงแห่งบารมีของคุณนะคะ มันคือเหมือนตะวันยามเช้า อากาศที่สดใส คุณเห็นไหมคะ อากาศยามเช้านี่โอ้โคตรดีโคตรมีความสุขแสงอ่อนๆในหน้าหนาวนะคะ ลมเย็นๆอยู่บนอยู่นะคะ ทะเลนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะคะ เขามีความสุขมาก ไม่ว่าเขาจะเป็นภพภูมิในรูปแบบไหน นั่นแสดงว่านะคะ บุญบารมีของคุณแผ่ไปให้เขาได้รับทุกคนทุกตัวทุกหมู่เหล่า ทุกดวงนั่นเองทุกภพทุกชาตินั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคน ทุกคน นี่คือ Six of Cup Six of Cup นะคะ ทุกคนนะคะ แสงแห่งบุญบารมีของคุณส่งให้เขานะคะ คุณเห็นไหมคะ นี่คือแสงที่คุณกวาดน้ำให้เขา คุณเห็นไหม คุณกวาดน้ำให้เขา ดูน้ำดิคะ เห็นขันไหมคะ คุณกวาดน้ำให้เขา ไม่ว่าคุณจะเป็น ไม่ว่าเขาจะเป็นภพภูมิแบบไหนก็แล้วแต่ สัมภเวสีไม่มีญาติ หรือเมื่อคุณได้กวาดน้ำให้เขาทุกๆวัน เราบอกเสมอว่าให้คุณกวาดน้ำนะคะ เวลาไหนก็กวาดได้ค่ะนะคะ ผลบุญนี้ส่งพาให้เขาได้รับแบบอิ่มอกอิ่มใจ คุณเห็นไหมคะ นี่คือตัวคุณที่อยู่บนพื้นมนุษย์ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะ จะซูม อ่ะ ตรงนี้น่าจะเห็น เนี่ยค่ะ บนพื้นมนุษย์ แล้วส่งให้อยู่ในภพภูมิด้านล่าง ถ้าเป็นภพภูมิแบบนี้คือภพภูมิที่เป็นสัมภเวสีนะคะ เป็นภพภูมิที่อยู่เบื้องล่าง นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณอุทิศให้เขา เขาได้หลุดพ้น เขามีเมื่อไหร่ที่คุณส่งผลบุญให้เขา เขามีความสุข เขาได้รับแบบเต็มเปี่ยมเลยค่ะ ทุกค น Congratulation นี่คือ6ถ้วย และคุณเอง ก็จะได้รับความสุข บางคนจะได้กลับไปสถานที่เก่าๆ ไปที่ทำงานเก่า ไปสิ่งที่คุณรู้สึก อุ๊ย ตรงนี้แหละมันคือที่แบบฉันมีความสุข อาจจะไม่ใช่ที่ทำงานเก่านะคะ อาจจะเป็นแบบว่าบางคนอาจลูกหนี้อาจจะเอาเงินมาให้ด้วยซ้ำ บางคนจะได้เลยผลที่คุณทำนะคะ ผลบุญกุศลที่คุณส่งให้ภพภูมิทุกภพภูมิ มันจะทำให้คุณได้มีความสุขอีกครั้งเหมือนเด็กน้อยอีกครั้ง บางคนจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ หรือรักครั้งเก่าย้อนกลับมา ผลบุญนี้จะทำให้แต่คุณมีความสุข สิ่งที่เขาอยากจะสื่อกับคุณนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาได้รับบุญกุศลจากคุณจากการกรวดน้ำของคุณนั่นแหละค่ะ ทุกคน และปัญหานะคะ อุปสรรคนะคะ เขาได้รับจนเขานะคะ ได้หลุดพ้น Tower คือการแตกหัก แตกหักคือได้หลุดพ้นออกจากการจองจำที่ไม่รู้จองจำมากี่พันชาตินะคะ คือการจบสิ้นนะคะ คือการแตกหักนั่นเอง ชีวิตของคุณก็เหมือนกันนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะ ที่มีพลังงานแฝงมาทำให้คุณแบบว่าทำอะไรติดๆขัดๆ หรือมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่เขามาบอกนะคะ แล้วไงต่อคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ และนะคะ คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ราชินีถือไม้เท้า คุณจะโดดเด่น คุณจะมีอำนาจวาสนา แล้วถ้านะคะ เขาจะได้รับนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงาน อุปสรรคในเรื่องการงาน คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งงาน คุณจะมีธุรกิจใหม่เข้ามา ซึ่งธุรกิจงานนี้จะทำให้คุณเฉิดฉายในวงสังคม นั่นเอง และเขาอยากจะสื่อสารกับคุณว่าเขาได้รับผลบุญจากคุณ จากที่ไม่เคยได้รับจากใครมาก่อน และครั้งนี้มันทำให้เขาได้หลุดพ้น และไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นนั่นเอง ราชินีถือไม้เท้า นั่นเองนะคะ ทุกคน ตัวคุณเองก็เหมือนกัน คุณจะได้จับธุรกิจ คุณจะได้เข้าสังคมมากขึ้นนะคะ สังคมที่รายล้อมไปด้วยนะคะ สิ่งดีงาม คนดีๆ คนมั่งคั่งร่ำรวย นั่นเองนะคะ คนร่ำรวยบางคนบอกว่าทำไมแม่หมอต้องชมแต่คนรวย คนรวยไม่ใช่คนร้ายนะคะ ทุกคนก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี เพราะฉะนั้นมองสิ่งที่ดีกับเขา แล้วรับพลังงานที่ดีๆ ทำไมเอาความรู้ที่เขาทำไมเขาสร้างตัวตนให้เป็นคนรวยนั่นเลยค่ะ เอามาปรับใช้กับตัวเรา มองเขาในมุมบวกแล้วเราก็จะได้บวก อย่ามองเขาในมุมลบ ถ้าคุณมองเขาในมุมลบ คุณก็จะได้แต่สิ่งลบๆเข้ามาในชีวิต นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน นะคะ Six of Cup ชีคนะคะชีคหรือ Check of Cup นั่นเลยค่ะนะคะ ราชาถือ ถ้วยนะคะ ชีวิตนี่คือบุญบารมีที่คุณส่งให้เขา ล้นเลยค่ะนะคะ สายเป็นดั่งสายน้ำสายธาราชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะไปเจรจาต่อกับใคร หรือหลังจากปีใหม่คุณไปเจรจากับใคร ประสบผลสำเร็จหมดนะคะ มีแต่คนแบบโอ๊ยอยากให้คุณมาแบบว่ามา relationship มาเนี่ยค่ะ ถ้าคุณทำงานบริษัทนะคะ เนี่ยแหละค่ะ คุณจะเป็นนักวางแผนนักเจรจาที่แบบว่าใครเห็นใครก็ชอบในการพูดของคุณ คุณมีเสน่ห์ในการดึงดูดในการบริหารจัดการคนในทุกรอบด้านนั่นเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งที่คุณแผ่เมตตาให้เขา ไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเขาได้รับแบบเอ่อล้นเลยค่ะ แสงสว่างแห่งวันใหม่นะคะ ของเขา สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณ นั่นเองนะคะ ผลบุญของคุณส่งให้เขาได้รับนะคะ ได้รับเต็มเปี่ยมเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ภพภูมิไหน นั่นเองนะคะ ในเวลานี้นะคะ เขาบอกว่าเขามาสื่อสารกับคุณว่าเขาได้รับเต็มเปี่ยม เขามีความสุขอย่างที่ไม่เคยสุข สุข สุขล้นๆนั่นเองนะคะ ทุกคน ทุกคน อะไรอะนะคะ นี่คือนะคะ เหรียญนั่นเองโชคลาภแล้วคุณเตรียมตัวมีโชคมีลาภรับทรัพย์รับโชค คุณจะเห็นทรัพย์ในดินสินในน้ำนี่คือทรัพย์ที่ส่องแสงสว่างมาให้คุณ คุณอย่าคิดว่าคุณไม่มีโอกาสไม่มีโชคลาภไม่มีอะไรแบบเขาค่ะ ถ้าคุณคิดว่าไม่มีคุณก็ไม่มี แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณมี แต่มันยังไม่ถึงเวลาให้คุณบอกอย่างนี้นะคะ ใครที่ผิดหวังเรื่องแบบโชคลาภเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า หลายร้อยล้านคนเขาก็ต้องหวังแบบนี้ ถ้าคุณคิดว่าไม่มี คุณก็เหมือนคุณแช่งคุณเอง และเมื่อคุณคิดว่าคุณมี แต่มันยังไม่มาไม่ถึง มันก็จะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา นั่นเองนี่คือโชคลาภเขาจะมอบโชคลาภให้คุณโชคลาภครั้งใหญ่ ทรัพย์ในดินสินในน้ำใหญ่ใหญ่เหลือๆใหญ่ล้นๆนี่คือทรัพย์จากดูไบ อาหรับอิมิเรตส์นะคะ คุณคิดว่านะคะดูไบรวยไหมคะนะคะอาหรับอิมิเรตส์รวยไหมนั่นแหละค่ะบ้านเขายังเลี้ยงสิงโตเลี้ยงเสือได้นั่นแหละค่ะคุณจะได้รับทรัพย์จากชีคจากนะคะจากอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเขาเรียกว่าอะไรคะคนที่แบบว่าเป็นภรรยาชีคอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะนะคะบอกด้วยนะคะ มาริกาใช่ไหมคะมาริกาใช่ไหมคะมาริกาใช่ไหมนะคะนั่นแหละค่ะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะแล้วคุณจะมีโชคนะคะโชคนี้นะคะมันคือจังหวะชีวิตอย่าคิดว่าเราจะบอกเสมออย่าคิดว่าตัวเองไม่มีโชคมันยังมาไม่ถึงคุณเท่านั้นเองโชคครั้งนี้นะคะและมันจะมีนะคะ Five of Coins นะคะ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน Five of Coins ประตูแห่งความขาดแคลน ช่วงนี้ประตูแห่งความขาดแคลนจะถูกปิด เห็นไหมคะ คุณเดินออกมาแล้ว เห็นไหม คุณลงบันไดออกมาแล้ว จากความขาดแคลน คุณทรัพย์ในครั้งนี้จะทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน นะคะ ณ ช่วงเวลาเร็วๆนี้แหละค่ะ หรือไม่ก็ปีใหม่ เพราะมันขึ้น The Star แสงแห่งวันใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น และมันขึ้น The Tower ยังไงคุณก็ได้ทรัพย์ครั้งใหม่ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน Six of Swords นะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่นะคะ เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน หลุดพ้นออกจากปัญหาอุปสรรคที่มันรุมเร้าคุณ ณ ปัจจุบันนี้ที่คุณเจอ คุณหาทางออกไม่ได้ บางคนคิดจะทำร้ายตัวเอง ลองไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลไหนก็ได้ค่ะ ลองไปสักวันหนึ่ง แล้วคุณจะรู้ว่านะคะ สิ่งที่คุณเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ย มันแค่ขี้ตาของคนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เราบอกเลย เพราะฉะนั้น wake up ค่ะ ตื่น ตื่นแล้วรักตัวเอง กอดตัวเอง คุณโชคดีที่คุณไม่เป็นโรคต่างๆ คุณโชคดีที่คุณไม่โดนตัดแขนตัดขา คนโดนตัดแขนตัดขา เขายังมีใจฮึดสู้ เขายังมองหาเส้นทางของเขานะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีทั้ง 32 ครบ 32 ทำไมคุณด้อยค่าตัวเองล่ะคะนะคะ เพราะฉะนั้น wake up ค่ะ ตื่นขึ้นมา ผลบุญนี้จะส่งให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ X of Wands นะคะ นี่คือนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ ดาวดวงใหม่ที่เขาได้รับผลบุญกุศลที่คุณส่งให้เขา นี่คือดวงดาวที่เขาได้รับ คุณเห็นไหมคะ สิ่งที่คุณส่งให้เขา เขาได้รับแบบเต็มเปี่ยม แล้วเขาไปสู่ในภพภูมิที่เขาต้องการ แล้วเขาก็ส่งผลบุญนี้มาให้ค่ะคุณ ธุรกิจการงานของคุณที่มันเคยพังทลายนะคะ ที่มันเคย คุณเคยนะคะ ล้มละลายไปแล้ว มันจะฟื้นฟูขึ้นมาในปีหน้า คุณจะ wake up ลุกขึ้นมาจัดการจัดระเบียบมันอีกครั้ง และคุณทีนี้แหละมันจะเป็นบทเรียน มันจะทำให้คุณก้าวกระโดด นั่นเองการที่เรานะคะ รู้ผิดพลาด รู้จุดผิดพลาดในธุรกิจของเรา หรือว่าในตัวตนของเราที่เราใช้เงินแบบนี้ เรารู้จุดผิดพลาดแล้ว เราก็นำนั้นล่ะค่ะ มาเป็นบทเรียนแก้ไข และชีวิตคุณจะพุ่งทะยานมากๆเลยค่ะ ในปีหน้านะคะ นี่คือการชะล้างนั่นเองนะคะ สิ่งใหม่ๆ โชคลาภก็กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณมีโชคลาภแต่ยังไม่ถึงเวลานะคะ และมันมีจริงๆนะคะ จงสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ จังหวะชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่า บุญธรรมกรรมแต่ง คุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่คุณเกิดมาในโลกปัจจุบันที่มีทั้งอนาล็อกและดิจิตอลผสมกันนะคะ บางคนก็เป็นโลกดิจิตอลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้เสพอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาก็จะไม่ได้เสพ ไม่ได้มี YouTube ดู ไม่ได้ปรับภูมิ เขาก็จะมีความเชื่อแบบงมงาย เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อคุณได้ดูแล้วพิจารณาแล้ว สิ่งที่คุณทำอยู่คือสิ่งที่ดี มองตัวเองทำแต่สิ่งที่ดี แล้วผลดีจะส่งผลให้คุณได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง เหนือความคาดหมาย แม่หมอเคยเจอนะคะ แล้วแม่หมอถึงพูดแบบเต็มปากเต็มคำได้ นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนมีเหรอ ชัยชนะคุณจะไม่ได้รับ เขาบอกว่านะคะ สิ่งที่เขาส่งมาบอกคุณ ความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ความสำเร็จชัยชนะที่คุณจะได้รับ มันอยู่ไม่ไกล นี่คือพรจากฟากฟ้านะคะ เทวดาที่ส่งมาให้คุณส่งนะคะ ดาบนะคะ ดาบจากนะคะ เทวดาส่งมาเพื่อให้คุณสู้กับอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง และความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนแล้วไงต่อคะ ทุกคน แล้วคุณก็จะได้รับทุกคน นะคะ นี่คือสุลต่าน นี่คือสุลต่านค่ะทุกคน สุลต่าน สุลต่านคือใคร สุลต่านมากกว่าชีคนะคะ มากกว่าชีคก็คือเป็นเจ้าเมือง นี่คือ The Emperor นี่คือสุลต่าน ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ เราบอกเลยว่าโอ้โห รวย นี่คือ Sheik of Coin ใช่ไหมนะคะ แล้วนี่คือสุลต่าน ชีวิตของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงสามีคุณจะแบบ โอ้โห สามีคุณจะพกพาแห่งความมั่งคั่ง แต่ถ้าใครโสดคุณจะได้เจอเนื้อคู่ รวย รวยเหลือๆรวยล้นความสำเร็จของคุณจะให้คุณเฟื่องฟูร่ำรวยเงินทองนั่นเองนะคะ นี้จะทำให้คุณได้มั่งคั่งร่ำรวยในปี 68 save random นี้ไว้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แสงตะวันแห่งวันใหม่ คุณเป็นนะคะ สุลต่าน ไม่รวยได้ไงคะ สุลต่าน รวยสุดๆ รวยเหลือๆ รวยล้นๆ บางคนนะคะ จะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนที่นะคะ เป็นคนต่างชาติ คนแดนไกลนะคะ แล้วก็รวย รวยมากๆ อายุ 50 ปีขึ้นไป ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ เขาอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะได้เจอเจ้านายหรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ เปรียบดังสุลต่านเลยค่ะนะคะ The Emperor เอ้ย ใช่ค่ะ The Emperor นั่นเองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย รวยเหลือๆ รวยจุกๆ คุณจะมีบ้าน คุณจะมีรถ คุณจะมีนะคะ บริวารอาณาจักรเป็นของคุณเอง นี่คืออาณาจักรของคุณเหมือนรัฐดูไบนั่นเองนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีอาณาจักรเป็นของคุณเองนี่สิ่งที่เขาจะมาสื่อและบอกคุณให้คุณเตรียมฉลองหลังปีใหม่ปี 68 คือปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เตรียมอะไรไว้ตั้งแต่ตอนนี้วาง planning ไว้เลย ถ้าคุณได้เห็น random นี่วาง planning PDW ของคุณจะเปลี่ยนผ่านแบบเร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่วางแผนตอนนี้นะคะ เมื่อมันมีอะไรมาปุบปับให้คุณได้รับอะไรปุบปับเนี้ยมันจะทำให้คุณตั้งสติไม่อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณตั้งสติวางแผน PDCA ให้เรียบร้อย นี่คือ Knight of Coin การเงินรวยๆรวยๆล้นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกเลย ถ้าคุณเป็นคนโสดยังไงคุณก็จะเจอ ปีหน้า นี่คือเตรียมเก็บเกี่ยว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงชาวดูไบคนนี้นะคะ เขาดูเงินร่วงลงมาจากท้องฟ้าสิคะ นี่คือเขาเอา สาลีใช่ไหมนะคะ อันเนี้ยนะคะ รอให้เงินร่วงลงมานี่ คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน เพราะมันขึ้นอยู่ตรงกับความขาดแคลน คุณได้เดินมา แล้วคุณได้รับทรัพย์รับโชค รวยเหลือๆรวยล้นรวยจุกๆ นี่คือผลไม้ต้นป่า อินทผลัม นี่คือผลไม้ที่หายากที่แสนหวานของชาวดูไบ ใครๆก็ชอบนะคะ ผลพวงจากที่คุณ อุทิศผลบุญให้กับเหล่าภพภูมิต่างๆ ซึ่งสิ่งที่เขาจะบอกต่อคุณได้นะตอนนี้มาสื่อให้คุณได้ตั้งรับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน โชคลาภครั้งนี้จะทำให้คุณหลุดพ้นและก้าวออกมาและพัฒนาตัวเอง คุณเห็นไหม คุณก้าวออกมาแสงตะวันแห่งวันใหม่ ชีวิตที่สดใสสวยงาม ความสำเร็จที่เทวดาส่งมาให้ และนะคะ ราชาแห่งราชา สุรตานนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะภพภูมิทุกเหล่าภพภูมิเลยนะคะ ที่คุณส่งบุญให้เขานะคะ เขามามอบสิ่งนี้มาบอกสิ่งนี้ให้คุณเตรียมรับนะคะ สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น นะคะ โอเคนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากคุณเห็นไหมคะนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากเจ้ากรรมนายเวรออกจากบ่วงกรรมแสงตะวันเห็นวันใหม่เขามาบอกเลยว่านะคะ สิ่งที่คุณทำให้เขา มันทำให้เขาได้หลุดพ้นออกจากบ่วงโซ่ที่ขึงตัวเขาไว้อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้บาดาลอยู่ใต้มหาสมุทรอยู่ใต้ภพภูมิเขาได้หลุดพ้นและคุณก็จะได้นะคะ ได้รับเหมือนกัน เขามาบอกว่าคุณจะสิ่งที่คุณเจอเหมือนโซ่ นะคะคล้องคอคุณอยู่ แล้วคุณก็จะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมบ่วงเวรในครั้งนี้ณปี 68 ก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้รับเร็วกว่านี้นะคะ สิ่งที่มืดมนชีวิตมืดมนของคุณ มันจะพัดผ่าน ลมหนาวจะพัดผ่าน เอาความมืดมน ความอับจนหนทาง ที่คุณดิ้นเท่าไหร่มันก็ยิ่งไม่หลุด แต่นับจากนี้นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นนะคะ โอกาสใหม่ๆ แสงตะวันแห่งวันใหม่ คุณเชื่อเหอะว่านะคะ คุณจะได้หลุดพ้นภายในปี 67 นี้แน่นอนนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือเห็นไหม The Fool คุณได้หลุดพ้นจริงๆ The Fool แสงตะวันแห่งบ้านใหม่ คุณเห็นไหม ดูคุณโดนโซ่กักขังหน่วงเหนี่ยวปี 67 ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ อับจนสิ้นหนทางนะคะ โดนยึดติดอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ นับจากนี้คุณจะได้ปลดล็อกเขาบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวก้าวสู่แห่งชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่คืออะไร The Fool ทั้งที่เราพูดก่อนแต่เรายังไม่รู้ว่าจะจับไพ่ได้ใบไหนคือ The Fool นะคะ คือได้หลุดพ้นออกจากบ่วงเวรบ่วงกรรม สิ่งที่คุณอุทิศให้ภพภูมิของคุณ สิ่งที่คุณจะได้รับคือคุณเองก็ได้หลุดพ้น เขาเองก็ได้หลุดพ้นเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมาเป็นเทวดาหรือนางฟ้านะคะ ไปอยู่ในภพภูมิที่เขาปรารถนา นั่นเองนะคะทุกคนนะพลังของเขาทั้งหมดที่มาในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพลังที่ข้างบนข้างล่าง หรือว่ามนุษยภูมินะคะ เขาส่งมาให้คุณโดยตรงให้ได้มารับแรนดอมนี้โดยตรง เขาจริงจังจริงใจกับคุณมากนะคะ ทุกคน นะคะ Two of Cups นะคะ แล้วชีวิตครอบครัวของคุณจะมีความสุขเหลือๆสุขล้นๆสุขอิ่มเอมเลยค่ะ นี่คือ Two of Cups นะคะ ครอบครัวของคุณถ้าคุณยังไม่เจอคนรัก คุณจะได้เจอคนรักแน่นอน Two of Cups นะคะ เป็นรักที่โอคู่ชื่นจนมีอายุมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ภพภูมิทุกภพทุกภูมิมาบอกคุณแล้วมากล่าวให้คุณเตรียมตัววางแผนนิ่งเตรียมตัวรับความสุขจุกๆภายในปีหน้า หรือบางคนอาจจะได้รับก่อนคนอื่นในปีนี้นะคะ วันนี้นะคะ ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย